ก่อนหน้านี้ผลงานมันดูอึดอัดมากเลยนะ แต่ผลสกอร์กลายเป็นว่าไม่แย่เว้ย และล่าสุดทุกคนรู้ไหม ผมไปเช็ค squad มามันเกิดอะไรขึ้น กองหน้าออกไป 1ทำให้เหลือ 3 คน มิดฟิลด์ตัวรุกออกไป 1ทำให้ไม่มีตัวรุก แต่สิ่งที่เทนฮากทำให้เราตกใจมากที่สุด คือการเสริมเซนเตอร์ฮาฟอากันจี้ย้ายจากปารีสครับในราคา 37 ล้านทำให้ตอนนี้ยูไนเต็ดมีกองหลังถึง 1 2 3 4 5 6 7 8 ครึ่งทีม มึงเอามาทำไมครับเทนฮากและอีกอย่างหนึ่งครับผม ตอนเนี้ยผมรู้สึกว่าผมอยากกลับไปอยู่จุดที่เราเล่นกับสปอร์ติ้งลิสบอนคือผลงานและการใช้ชีวิต ตั้งแต่ ronaldo มาอยู่ยูไนเต็ดครับ การเดินทางมาซ้อมที่แฮร์ริงตันเป็นการขับแลมโบกินี่ทั้งนั้น part นี้ ronaldo จะกลับไปปั่นจักรยานอีกครั้งหนึ่ง มาลองดูกันสิ ทั้ง part 4 เกมนี้ ผลงานจะดีไหม รอบนี้ขอเปิดด้วยฟรีคิก part ที่แล้วกูโดนเรียกหมามาแล้ว โอ้โห โอกาส 3 ครั้งยิงเข้าไปครั้งเดียวมันไม่ใช่แล้ว โอกาส 3 ครั้งต้องแฮตทริกไปแล้ว แล้วนี่ไงหนึ่งแรกเอาเรียบร้อย ถ้า 3 ครั้งเข้า 3 ครั้งนี่คือ 100% เลยนะ part นี้จะมีโอกาสได้ยิง 3 ครั้งแบบนั้นไหม นี่ครับครั้งที่ 2 แล้วมุดเรียบร้อยครับ โอ้โห2เข้า1ดูครั้งที่ 3 กันหน่อย นี่ครับใกล้ๆ 3 หลอด ข้ามแล้วฮุบโอ้โห โอ้ย3เข้า1หรือว่ามันต้องแค่2เหรอ หรือว่า shot power เรามันเยอะไปแล้ว โอ้โห11ตัวจริงในเกมนี้ ronaldo ยืนฝั่งซ้าย มิดฟิลด์ตัวรุกเป็นเอเดอร์ซอนอามาดหลุดไปอีกแล้ว ไม่รู้ฟอร์มมันไม่คงเส้นคงวาหรือยังไง มีตัวรุกอย่างเอเดอร์ซอนผมพอเชื่อใจได้ครับ แล้วนี่ไงดู โอ้โหดูการเคลื่อนที่ แล้วเซ็กเซ่ 9.5 ยังไง ไม่ใช่ตรงนี้ โอ้โหล้ำหน้า แล้วสวยเลย แทงต่อนี่ไงแล้วโอ้ยไม่ถึง แล้วได้มานี่ สวยครับผมแล้วด้วยขวาติดบล็อก นี่ไงโอ้โหหลบสวย แล้วไปแล้ว early cross ด้วยซ้าย ไม่ใช่โอ้โหน้ำหนักโคตรแย่แล้วโอ้โหทากันคอกับตัน โอ้โหสวมปลอกแขน ปลอกคอดูดีกว่าอุ้ยสวยว่ะแล้วโอ้โห จะหลุดแล้ว เอ้ย มาไม่ล้ำ ยัดเลยโอ้โหน้ำหนัก ดันขึ้นมาช่วย เดินบีบเลย สวยครับเรนโด แล้วเล่นที่เซ็กเซ่เซ็กเซ่ทำเอง มาอีกแล้วกูอีกแล้วงั้นใส่ซ้ายโอ้โห เรนโดเคลื่อนข้างในสวย มาดิ แล้วนี่ไง มาสักที โอ้ โอ้เจาะฝั่งนี้นานมากอะสุดท้ายลากมาเองครับผมในจังหวะนี้เขาไม่เข้าครับกดเสาแร่ เอาเลยพี่เอาเลยมาดิโอ้โหกูช่วยบีบอยู่แล้วเข้ายากตรงกลางเราอะแล้วทดเวลาบาดเจ็บ2 นาทีอุ้ยระวังเราได้ง้าง โอนาน่า เนี่ยมันต้องอย่างนี้มันต้องมีตัวคุมจังหวะอย่างนี้ไม่ครองบอลนานแล้วจบครึ่งแรกไปเลยครับโอเค เฮ้ยเกมลื่นไหลมากเกมรุกดูดีเลยครับพอบอลมันไปที่เอเดอร์ซอนน่ะมันไม่เหมือนตอนที่เป็นเมสันเมาส์หรือบรูโน่เลยเว้ยไม่ใช่ว่าบรูโน่ไม่ดีนะ แต่เมาส์ไม่ดี ตอนนี้สิ่งที่เราต้องทำคือยิงไกลให้เข้าล่าสุดที่ยิงไกลเข้าก็น่าจะตอนอยู่สปอร์ติ้งเลย แล้วยิ่งเรื่องแฮตทริกนี่ไม่ต้องพูดถึง <laughs> ได้ครั้งแรกแล้วก็ครั้งเดียว ตัดใน สวยแล้วตัวล่างก่อนนั่นแหละ ขึ้นที่อย่างนี้แล้วเซ็กเซ่กูว่ามองกูอีกนั่นไงแล้วสวยเลยสวยเลยครับเลนันโดเรียบร้อยแล้วอย่างนี้ก็ เอาดิอีกหนึ่งลูกไว้ทุกคน ขอแฮตทริกแรกกับยูไนเต็ดหน่อยโอ้แต่เฮ้ยเซ็กซี่ก็ดูดี มันอยู่ที่เราเคลื่อนที่ให้เขาเลยเว้ยแล้วดูจังหวะเปิดหน้าเท้าปั่น จังหวะได้สวน ทิ้งแล้ว ไปเองไปเองเรโนไปเอง เห็นแล้วแล้วยกด้วยซ้ายโอ้โห ได้นะเตะมุมอะ แล้วอย่างนี้หม่งเข้าไป perfect hat trick ครั้งแรกของเรนัลโด เฮ้ยเกือบได้กูรอเลย ยังวิ่งรอเลยสัตว์แต่มีหน้าตอนนี้เรา90แล้วมั้งถ้าจำไม่ผิด วิ่งมันเลยตอนเนี้ย จะ90นาทีแล้วมันยังวิ่งป๋อครับแล้วไล่ให้ได้ด้วยโอ้โหมาดิ ใครก็ได้ตอนเนี้ยเฮ้ย ไอสัตว์นึกว่าฟอร์มดีแล้วเปลี่ยนกูออกไม่ใช่ครับผมโอ้ยเสียวแวบ ไม่เป็นไร นี่ไงไล่เข้ามาไล่เข้ามาสวยครับผมเหลือแค่ดักแล้วนั่นไง เรนัลโดแล้วได้อยู่โอ้โห ได้ฟาวจันสวยโอ้โห ได้ไหมอากันจี้เฮ้ยหลังสามเหรอ แล้วมาแล้วครับเรนัลโด จังหวะนี้ขอตัดหน่อย ขอตัดในโอ้โห หันเข้าหากรอบไม่ได้เลยแล้วจบที่0-2ครับผม2ประตูจากเรนัลโด ยังย้ำคำเดิมครับแฮตทริกแม่งโคตรยาก10ชั่วโมงสุดท้ายของตลาดนักเตะ9ชั่วโมงยังไม่มีอะไร โอ้โหเฮ้ย ปล่อยตัวเยอะพอสมควรอยู่แล้วก็นิวคาสเซิลได้มาคอสเลโอนาร์โดมาเฮ้ยแมนยูเงียบอ่ะนี่จะ6ชั่วโมงแล้วจำเป็นไหมเนี่ยที่เราต้องมาลุ้นอันเนี้ยอย่างน้อยเผื่อจะมีใครเข้ามาช่วยอีกสักคนก็ยังดีกลายเป็นว่าปล่อยไป2ครับแล้วก็ได้มา2แต่เข้ามาช่วยทีมได้จริงๆคือ1แค่นั้นเอง4ชั่วโมงสุดท้ายแมนยูยังไม่มีดีลเลยเหรอหรืออาจจะไม่ดีลใหญ่วะเราก็เลยไม่เห็นในนี้หรือเปล่าตอนนี้10ชั่วโมงสุดท้ายครบแล้วนะเรนันโด เข้าชิง Player of the Month ร่วมกับเอลลิงเบลฮาแลนด์เซ็กเซ่แล้วก็คูลูเซฟสกี้ Man of the Match ในเกมล่าสุดกับเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดเรนันโดครับผมเป็นคนได้ไปเรนันโดโชว์ผลงานอย่างยอดเยี่ยมครับยิงคนเดียว 2 ประตูพายูไนเต็ดชนะเชฟฟิลด์แต่มีสิ่งหนึ่งครับที่เราลืมไปสำหรับคลิปนี้ครับผมอาจจะไม่มีพรอะไรให้ครับแต่ในช่วงปีใหม่นี้ก็เป็นการส่งความห่วงใยแล้วกันนะสำหรับใครที่เดินทางกลับต่างจังหวัดครับผมหรือไปเที่ยวไกลๆถ้าง่วงนอนก็ขอให้จอดพักนะครับผมถ้าเมาก็อย่าขับเพื่อความปลอดภัยของตัวเองส่วนใครที่อยู่บ้านพักผ่อนก็มาเจอกันได้ที่หน้าจอคอมครับผมพิมพ์เลย ANK เกี่ยวไหมเนี่ย <laughs> ก็นั่นแหละผมไม่รู้จะให้พรอะไรวะอย่างน้อยก็ปีนี้สำหรับหลายคนอาจจะเป็นปีที่มันร้ายกับเราเว้ยแต่ขอให้ปีหน้าปีใหม่ของพวกเราขอให้มันดีกับพวกเราบ้างแล้วก็จะดีมากๆเลยถ้ากดกันคนละ1ไลค์ให้กับผมแล้วก็ Subscribe เพื่อพาช่องเรามุ่งสู่ 100,000 sub ไปด้วยกัน Team of the Week ในสัปดาห์ล่าสุดคริสโตเฟอร์ เรนัลโดและมาไทเดลิกกลับมาติดอีกแล้วครับผมมาลุ้นเกมนี้ดีกว่ามีใครลงสนามกันบ้างครับผมแล้วเมสันเมาส์ดูแล้วคาราบาวครับกูว่าเทนฮากอาจจะทิ้งว่ะเซนเตอร์ฮาร์ฟลินเดเลิฟครับผมสวมแขนกัปตันมิดฟิลด์ตัวกลางใช้เปาโลวิดแทนแฟรงกี้เดยองตัวลุกเมสันเมาส์หน้าเป้าเวลิกแล้วก็ปีกขวาอามัดจังสิมันต้องถอน จังสิมันต้องถอน ถอนแล้วยังจีสวง <laughs> อะไรวะ ไอ้อยู่ดีก็ร้องเพลงมาดูดีกว่าเกมนี้จะมีโอกาสมากแค่ไหนพอรู้กันอยู่แล้วว่าสเปอร์มันเป็น high pressing แล้วสภาพสนามเฮ้ยกูเห็นคนลื่น โอ้แล้วบอลย้อนหลังได้ครับเรนโด แมนดี้เล่นที่ริชาริซอนได้เปิดต้องเฮ้ยแล้วโอ้โหบอลไม่มีอะไร ไอ้ขนาดกูยังพูดว่าเปิดมึงคิดเอาแล้วกัน มาอีกแล้วครับริชาริซอนได้ง้างซ้าย ไอ้เหี้ยสองทีจะเข้าสองทีแล้วอีกที ว่ากินตุตุ เรนโดโอ้โหติด ได้ไหมไม่ได้ แล้วแทงอย่างนี้เก็บได้ครับโอ้โห ลองนี้เพื่อน ไอ้หนู ข้างในเข้ามาแล้ว นี่ไงแล้วเรนัลโดไม่ได้ว่ะ เอาแล้วโอ้โห มาอีกแล้วมาอีกแล้วครับริชาแล้วโอเคดักสวย บอลสวนเรนัลโดแล้วตัดนี่ไงอู้จังเงิน แดงอู้หูจานไม่มีบอลเลยเอาแล้วว่ะเรนัลโดคนเดิมกำลังกลับมาครับดูจังหวะแล้วดูดิ โอ้หัวฟาดด้วย กาบี้ดึงรอตัวกาบี้ลากออกซ้ายแล้วเคลียร์เลยครับโอ้โห เอ้า มาคันลัดฟอร์ดไปอยู่พาเลทเหรอ ผมว่าเราพักครึ่งแรกเลยดีกว่า ครึ่งหลังดูแล้วจะไม่มีอะไร เรายังมี FA ครับอีกรายการเว้ยที่มันยังพอลุ้นได้ <coughs> เรียบร้อยครับผม0-0จริงๆไม่น่าเกลียดนะ แต่แค่มันเข้าไปจบเขาไม่ได้นะครับแล้ว ronaldo ถูกเปลี่ยนออกครับ ส่งหมายเลข 23 คีลาโซ ลงสนามมา สกอร์จบที่ 1-1 ครับ สกอร์รวม 1-3 อย่างน้อยเราก็ยังเหลืออีกหนึ่งรายการครับ คือ FA ครับเกมนี้เลย ronaldo ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วงหลัง ตอนนี้เขากลายเป็นผู้นำของทีมในสนามแล้ว เราได้ Player of the Month ในเดือนนี้เว้ยทุกคน ขอบคุณทุกคนสำหรับรางวัลครับผมรู้สึกดีและผมคิดว่ามันสมควรสำหรับผม ถือว่ามาในทิศทางที่ดีนะ Man of the Match เราเป็นไปถึง 8 ครั้ง Team of the Week 5 ครั้ง Player of the Month 1 ครั้ง เหลือเพียงแค่ Player of the Year ครับผมของ Manchester United ที่เราตั้งเป้าไว้ และช่วงหลังก็ไม่รู้เทนฮากเขาไปนึกคืมอะไร ขอยิงไกลจากผมรัวๆเลย ก็รู้ๆอยู่ว่าเรายิงไกลไม่ค่อยดี ไอตอนซ้อมอ่ะโอ้โหคมกริบเนี่ยยิงยังไงก็เข้า ได้นั้นหมักที่มันดีกว่านี้ป่ะนี่ไง มันต้องเติมเขี้ยวๆเดี๋ยวมันดีขึ้นเอง นี่ไง โอ้โห เบี่ยงเยอะไปก็เข้าเสาไปอีกแล้ว ไปดิ สวบ เชี่ยพอมีประตูมันยิงไม่ได้อย่างงี้วะ นี่ไง เห็นไหมพอมีประตูแล้วผมบิดมากขึ้นอ่ะ มันเลยยากนี่อ่ะนั่นไง แล้วกูขาดคำซะที่ไหนอ่ะขอยิงไกลพอไปซ้อมมึงไม่ให้กูยิงไกลแล้ว ขอแค่เข้ากรอบพอ หรือว่าเทนฮากเขาทำใจแล้วอะแบบไอ้เหี้ยขอยิงไกลแม่งไม่ยิงเลยงั้นเอาแค่เข้ากรอบพอให้ดูสัก 2-3 ครั้งก็พอ นี่ไงแล้วด้วยขวาโอ้โหคนแรกเอ้าแล้ว สิ่งที่เกิดกับเซ็กเซ่ครับผม แล้วนี่ไงเรโน่แล้วไม่ทัน เรโน่ขึ้นแล้วเรโน่ขึ้นแล้วนี่ไง แล้วกดเลยนี่โอ้โห เพราะว่าตัวมันเอากูอยู่ยากแล้วขอเสาสองบ้างดิ แล้วเรโน่โตได้มงด้วย ไป อ๋อต้องถ่ายบอลก่อนอะ มาดินี่ไง แล้วเห็นเสาสองไปหยอดย้อยๆถึงไม่ได้ จะพลิกโทษที โอ้โห ไอ้เมื่อกี้มันดึงกดไม่ติดอะถ้ามันดึงแล้วมันออกซ้ายได้มันยาวเลยเว้ยไม่เป็นไรครึ่งแรกยัง 0-0 ครับผมในฟุตบอล FA ครับ ต้องพาไปเอง โอ้มี2มี3ไปขอดิโอ้โหไม่มีตัวอยู่ข้างในเอาแล้วได้แล้วได้กดเซฟครับโอ้โห มันไม่มีตัวค้ำมาเราเปิดไม่ได้เลยว่ะ แล้วได้ไหมไทคอปหยอดมาเลนาโต้ไม่ได้ขึ้นแล้วโอ้โหจิงโจ้ ได้ไหมสวยไทคอปยัดแล้วไทกันคอปยกอย่างนี้หัวเลย ยังไงเซ่ เล่นกับเมาส์มาแล้วเลนาโดตัดใน แล้วขวานี่ไงโอ้โห แล้วเอาตรงนี้เป็นเราอะได้ผมเปิดได้หมดอะแต่เราจะไม่โด่งมากเว้ยขอพอดีพอดีแล้วก็เลี้ยวไปหาเดลิกเลยนี่ไงโค้งมาแล้วเดลิกเลยไม่ได้เรโน่เอาแล้ว <laughs> ไหลเริ่มสะบัดแล้ว <laughs> มาขายขำอีกแล้วกูโอ้ย 0-0ครับผมโอ้โหยิงกันไม่ได้ โอกาสเรา มีอยู่ครั้งสองครั้งแล้วโอ้โหแล้วพันจ่อๆครับผมแต่สุดท้ายยังไม่ได้ประตูอย่างนี้เขา extra time ต่อเลยปะวะใช่ครับ ลุยกันต่อกับ extra time ก่อนหน้านี้รายการอะไรอะที่มันไม่มี extra time กลางเดินหน่อยครับกลางเดินหน่อยมันง่ายไปสวยแล้วสวยแล้วได้ง้างแน่แล้วโอ้นาน่า โอ้ยเฮ้ยทำไมกูรู้สึกกูก้มจนปวดคอเลยวะ เฮ้ยระวังเอาเลยพี่เอาหน่อยสวยตัดได้ผมรอสวนเลยนะ นิดเดียว <coughs> ลุ้นกัน <coughs> โอ้ย ไอ้สัตว์เอ้ยไกลใจเกือบขาด <coughs> ไปไกลๆก่อนโอ้น้ำตาแตก <coughs> โอ้ย สวยเซ็กซี่โอ้ย ไปหมดครึ่งเลยหมดครึ่งเลยโอ้โห ไอ้เหี้ย โอ้ยเกือบตาย สั่งซื้อได้ครับผมใน Shopee แก้วเยติเก็บความเย็นได้ดีมากเลย <coughs> รวมถึงจอยด้วยครับเดี๋ยวผมปักไว้ แบบเดียวกันอย่างที่ผมใช้เลยใช้ดีมาก สวยยี่ไปอุ้ยบอลยาวอย่างนี้ <coughs> เขาเก็บได้แล้วโอ้โหเสียแฮนด์บอล แล้วระยะอันตรายด้วยโอ้โหถ้าระยะนี้เรนันโดได้นะ 100% แล้ว <laughs> เน้นน้ำหนักไม่เน้นทิศทาง ข้างบน ได้สวยครับแล้วพักอก พักด้วยหัว กลายเป็นวูบขึงแล้วง้าง นึกว่าเข้า ใจวายแวบแล้วต้องมาดวลจุดโทษครับผมโอ้โหเป็นซีรีส์ที่ดวลจุดโทษบ่อยมาก โอ้หน้าเอาหน่อย เซฟโชว์แบบงามงาโอ้โหก็เห็นอยู่ว่ามันหันดังนั้น ดูเซ็กซี่ครับ 9.5 ตัวสังหารหมายเลข1สวย โหน่าต้องเซฟหน่อย แล้วหัก โอเค เรานี่แหละปัญหา โอเคสวยเลย เรนัลโดกดเลียดเลีย ชัยชนะอยู่ในกำมือ แล้วยัดอย่างนี้ บาโก้ด้วยซ้ายแล้วแปะเน้นๆดีมากแล้วดูครับผมแล้วเซไปดิ เข้าชนะเลยครับ แล้วหมายเลข19ตัวนี้ลงมาเพื่อยิงจุดโทษอยู่แล้วด้วยนะ ไปครับผมย่องเข้าไปแล้วชีพทำไม เซฟได้ชนะเลย กวยเดสแล้วแปะเน้นๆ ไปเข้าชนะเลยครับผมเกมนี้ด้วยขวาย่องเข้ามาแล้วเต็มข้อเรียบร้อย ผ่านเข้ารอบต่อไปครับยูไนเต็ดกับฟุตบอล FA ครับ โอ้โหมันจำเป็นไหมเนี่ย120 นาทีเนี่ย ต่อไปเป็นฟุตบอลยูโรปาลีกเจอกับชัคตาโดเนตตอนนี้เป็นรอบเพย์ออฟครับผมยูไนเต็ดจบรอบลีกในอันดับที่ 9 เมื่อถูกถามถึงจิตวิญญาณทีมที่ดีของสโมสรเรนัลโดก็หัวเราะและยืนกรานว่าเขาคือแรงบันดาลใจให้เกิดห้องแต่งตัวที่มีความสุขในแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเริ่มรู้สึกมึงเหมือนไม่แรดฟอร์ดก็กานาโชแล้วนะ เราลองฝึกยิงแบบใช้ทิศทางหน่อย การใช้น้ำหนักเขาว่าก็ไม่ใช่ว่าจะเป็นผลดีตลอด ขอแค่เปิดหน้าเท้าไปเน้นๆอย่างเงี้ย แล้วเราลองเป็นเท้าซ้ายบ้างไหม นี่ครับ เข้ามาอย่างเงี้ย แล้วก็ปั่นด้วยซ้าย <laughs> ทิศทางมันก็ยังไม่ดีนะ นี่จังหวะเนี้ยที่ทำไม่ได้ ตัดมาอย่างเงี้ยแล้วแปดเนี่ยมันต้องเสียบอย่างนี้เว้ย เกมนี้ก็ยังเป็นเมสันเมาส์เกิดอะไรขึ้น <coughs> เอ้า อ๋อ ลืมไป <laughs> กูโดนแดงไปรอบนึงนี่หว่า แต่ทุกคนน่าจะไม่เห็นครับผม เพราะคลิปนั้นมันอัดไม่ติด แล้วภาคนี้ผมเซ็งอย่างหนึ่งพอเล่นปุ๊บมันเซฟอัตโนมัติให้เลยครับ แล้วซึ่งบางทีผมก็ลืมเซฟสำรองไว้ สุดท้ายก็ทับไปเลย เกมนี้ก็เป็นเกมบิ๊กแมตช์ด้วยนะจ่าฝูงของเรากับ 56 คะแนน ห่างจากอันดับ2แมนซิตี้เพียงแค่ 2 คะแนนที่เตะเท่ากัน แพ้ไม่ได้ สะดุดไม่ได้ เพราะว่าถ้าสะดุดมีโอกาสโดนแซงสูงมากและนี่ไงจริงๆด้วย ในลีกยังไงก็เป็นเอเดอร์ซอนนะแต่กองหน้าเป็นเวลิก แล้วก็กลางคู่ไม่ใช้แฟรงกี้เดยองครับผม เฮ้ยแล้วช่วงนี้ช่วงหยุดยาวใครจะเข้าปีใหม่ใครไปเที่ยวไหนกันบ้างวะกลับบ้านต่างจังหวัดเตรียมตัวเขาดาวที่ไหนลองคอมเมนต์มาหน่อยครับผมเผื่อไอ้พวกที่อยู่บ้านเฉยๆ <laughs> รวมถึงกูด้วยจะมานั่งอิจฉากัน เดี๋ยวพาเองพาไป ครับบอลติดเท้า กูว่าแล้ว มันจังหวะเปลี่ยนทิศทาง โอ้โหแทงสวยครับอีซักได้ยัดก่อนเลยโอ้โหเซฟแรกครับโอนาน่า โอเคกูจะเติมมาแล้วสวย มาดิ โอ้โหนึกว่าจะมาที่เรา อ๋อก็เก่งรอ โอเคไม่เป็นไรเรนโดรอแล้วเรนโดรอแล้วนี่ไงแล้วไม่ถึงครับโอ้โห เอเดอร์ซอนพักมาที่เรนโด ดึงดึงดึงเข้าขวานี่ไง ขอแบบเหน่งๆเลยได้ไหมตรงเนี้ยโอ้โหแล้วไปที่เสาสองได้ด้วยแล้ว นี่ไงโอ้ไม่ได้แล้วจะแทงอีซักแล้วกอร์ดอนโอเคสู้หวยครับเดลิก แล้วจ่ายพลาดอย่างนี้อีซักล้ำหน้าโอเค โอ้ บอลยาวโอนาน่า แล้วได้เรนัลโด ไปผมต้องพาไปเอง แทงนั่นแหละเอาเลยเอาเลยไอ้หนูนี่ไง เฮ้ยมันมีตัวพะวงผมสองตัวเลยดูดิตามหลังแล้วโยกครับผมแล้ววิ่งสอดโคตรสวย ดักข้างบนดักข้างบน นี่ไง กูเปิดให้เขายกง่ายเอ้าได้วะ แทงตามช่องเลยไป เวลี่ ยังไงเอเดอร์ซอน ถอยแล้วถอยแล้วถอยแล้ว ขึ้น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 สวยแล้วซัดเองแล้วเรียบร้อยครับผม ทายกันขอบ เอาแต่ได้ก็ได้ง่ายๆเลยแล้วดูตอกส้นกดด้วยขวาข้างไม่ถนัดครับผมแล้วสวบนี่แหละคือทีมที่เรารอคอยครับผมโอ้โหมันอยู่ที่การปรับจูนจริงๆว่ะเอ้ยกองหน้าเซ็กซี่ไปไกลตั้งตีเลย เล่นคนเดียวมันยังไงก็เล่นไม่ได้เว้ยฟุตบอลมันเล่นกันเป็นทีมไอ้น้อง มึงจะมาเลี้ยงคนเดียวเข้าประตูเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วแล้วครึ่งแรกกำลังจะจบครับ โอเค 2-0ครับผมจากเวลิกแล้วก็ไทกันคอฟเรนันโดมีส่วนสำคัญมากเลยนะพอบอลมาอยู่ที่เรนันโดอ่ะไม่ต่ำกว่า2คนจะเข้ามาประกบเราหน้าหลังลุยกันต่อกันครึ่งหลังเลยครับผมตอนนี้ผลงานกำลังดีจริงๆอยากต่อยสัก 4-5 เกมนะแต่น่าจะตัดลงทีอาทิตย์หน้าเลย ไปแล้วครับออกที่แอนโทนีกอร์ดอนตัวมาร์คลาวี ไม่ให้ผ่านได้ง่ายแล้วอุ้ยแต่อย่างนี้มาร์คลาวีไม่ทันครับแล้วคอร์สเรียบร้อยครับโอนาน่าเราอาจจะได้กองหน้าตัวใหม่แล้วก็ได้นะไอ้นี่พอได้โอกาสลงก็ถือว่าการวิ่งช่องดูดีเลย แล้วแทงต่อล้ำไหม โอเค ผมบอกแล้วการปั่นจักรยานมันช่วยสุขภาพเราได้ ง่ายๆแทงคอปเห็นไหมน่ะ โอ้ยไอ้เหี้ยไม่เห็นจริง นี่ไงแล้วพักก่อนสวย ลุก นี่ไงเห็นอยู่แล้วบอลยาวครับได้แค่เห็น <laughs> มาโก้ไปยังไงก็ไม่ทันแล้วโอเค โอ้บอกเห็นอยู่ไอ้เหี้ยแม่งเปิดทีหายเลย เรนโดรอครับผมแล้วเปิดมา นี่ ไม่รู้ทำเพื่ออะไร แล้วยัดได้เลียดโอ้ พอจังหวะชะลอจะจ่ายมันเป็นอย่างนี้ตลอดเลยว่ะ มาแล้วครับเรนัลโด แล้วไม่ล้ำด้วยเห็นแล้วกูหยอดเบาๆเอาเลยหนู สวย แล้วแทงสวยเลยเรนัลโดยัดตรงกลาง ทำไมมันไม่ไปตรงๆวะ มาแล้วครับเรนัลโด ยิงเอาข้าง ก็บอกแล้วไม่ต่ำกว่า2ไอ้เหี้ยไปไม่เป็นเลยอะมันโดนแบบชิดตัวอย่างเงี้ย แล้วจบเกมครับผม 2-0 ครับจากครึ่งแรกของเลวิสแล้วก็ไทกันคอฟ man of the match เกมนี้ครับเป็นทางด้านของวีลิกกับประตูแรกของเจ้าตัวและการโชว์ผลงานที่ยอดเยี่ยมนี่แหละอาจจะเป็นตัวแทนของฮอยลุนแต่สำหรับคลิปนี้ครับผมเดี๋ยวเราต้องหยุดกันตรงนี้นะถ้าชอบขอคนละ1ไลค์ครับแล้วคอมเมนต์พูดคุยชอบมากๆ subscribe และกดกระดิ่งครับเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปและพาช่องเรามุ่งสู่ 100,000 sub ไปด้วยกันสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย ผลงานดีแม่งก็มีความสุขไป 2-3 part ที่แล้วแม่ง เหมือนอยู่ในนรกเลย